สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันคือเก่านะพี่น้องเนาะมาคุยมาเว้าข่าวเกี่ยวกับอีหล่า เป็นจังไดแน่เนาะมื้อนี้ เอฟ ซี อีหล่า เอฟ ซี สาวหน่อยก็ตอนนี้ก็อีหล่าก็บ่ได้อยู่ประเทศไทยเนาะครับพี่น้องเนาะอยู่เอ่อญี่ปุ่น ไปหาเงินอยู่ญี่ปุ่นหรือไปหาทัวร์ เอ่อคอนเสิร์ตอยู่ญี่ปุ่นนะครับพี่น้องก็ ดีใจหลายครับที่อีหล่าได้โด่งดังได้ไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ว ปีหน้าได้ยินข่าวว่าสิไปยุโรปเนาะเป็นจังไดเฮาก็ซอยเป็นกำลังใจให้อีหล่าสู้ๆคนเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ ฮักอีหล่าอยู่แล้วคอยสนับสนุนคอยติดตามเบิ่งอยู่แล้วแต่ละคนก็ เอฟ ซี ก็หลายหลายครับไปทางใดก็มีแต่ เอฟ ซี อีหล่า คือคือยอมรับว่า เอฟ ซี อีหล่านี่หลายอีหลีครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อคืนก็เล่นอยู่ไสครับพี่น้องเนาะมื้อคืนก็เล่นอยู่นิวสยามโยโกฮาม่าอยู่ญี่ปุ่นเมืองญี่ปุ่นนะครับพี่น้องครับเมืองโยโกฮาม่าอยู่ญี่ปุ่นนะครับพี่น้องครับอีหล่าเฮาก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับพี่น้อง ฮ้องเพลงใดก็ตามพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี พ่อพ่อพ่อแม่ทุกคนฮ้องตามกันได้หมด <laughs> สมกันแล้วก็ว่าติดตามกันอีหลีครับพี่น้องถึงจะอยู่ต่างประเทศต่างแดนเนาะอยู่ไกลขนาดไหนก็เดี๋ยวนี้มันเป็นการสื่อสารทาง โซเชียลเนาะเป็นการสื่อสารเป็นทางโซเชียลมันก็กลายเป็นว่าทุกคนที่ชอบทุกคนที่เห็นน่ะก็ มีแต่ความฮักความแพงเนาะ แต่ก็แปลกอีหลีนะครับพี่น้องเนาะคือคนเฮาคือมันทุกคนคือมันหลายคนเลยคือมันแบบว่าคือได้เบิ่งอีหล่ากันทุกคนเลยครับพี่น้องคือฮักกันขนาดนี้ คือฮักกันขันแห้งแบบสุดๆน่ะบ่บ่น่าเชื่อว่า อีหล่าสิมาแบบขนาดนี้เนาะสิดังขนาดนี้ บ่ บ่เคยคิดนะครับผมมองเพราะว่าเฮาเบิ่งแรกๆอะก็อีหล่าฮ้องเพลงทั่วๆไปธรรมดาเนาะแต่บ่น่าเชื่อว่าพอมาวันมื้อนี้แล้วนะ มันกลายเป็นว่าโด่งดังไปทั่วโลก ต้องบอกว่าทั่วโลกเลยครับพี่น้องเพราะหยัง อยู่ประเทศใดก็ฮู้จักอีหล่าเช่นที่เห็นเว้าๆกันก็คือมีอีหยังแหน่ญี่ปุ่นเกาหลีจังซี้อ่ะเยอรมันสวีเดนจังซี้อังอังกฤษอ่ะ อเมริกาจังซี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็คือมันทุกประเทศแทบสิรู้จักอีหล่าจังซี้เนาะ แล้วก็ภูมิใจหลายเมื่อคืนนะครับพี่น้องมาไล่อีหล่านั่นหรือติดมืออีหล่านี่ครับพี่น้อง เจ้าของร้านน่ะให้น่ะโอ้ยเนาะเป็นปึกเลยครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้องนี่ละคือความฮักความแพงของ เอฟ ซี ของที่ฮักมีต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา ในลูกสาวเฮานี่นะ เห็นแล้วก็ภูมิใจเนาะครับพี่น้องเบิ่งแต่ละคนเนี่ยมา มาหอมมากอดเนาะเบิ่งแล้วก็มีความสุขครับพี่น้องมีความสุขกับอีหล่าที่อีหล่าได้ไปเล่นอยู่ ญี่ปุ่นขนาดนี้เนาะ แล้วก็ภูมิใจ ของแม้แต่มาถึงโรงแรมแล้วนี่ก็มีคนยังเอาของมาให้นะครับผลไม้ขนมเนี่ยเอามาให้อีหลาอีหลาก็ได้นอนแล้วเมื่อคืนแล้วก็มีคนยังมีคนเอาของมาให้อีกอยู่นี่นี่แหละครับคือมาจากไสครับมาจากความฮักความฮักแห่งได้ไปไกลๆอยู่นั่นเนาะแห่งคนญี่ปุ่นก็ไอ้คนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นก็อยู่อยู่นั่นอยู่แล้วก็ก็เว้าง่ายๆก็สามารถไปหาได้ครับพี่น้องเพราะว่าอย่างอีหลาอยู่นั่นก็ต้องรีบไปหานะครับบอกพ่อกลับแล้วก็สิบ่เจออีกทุกคนก็ไปหาด้วยความฮักด้วยความแพงซื้อของซื้อของกินของหยังเอาไปให้อีหลาจังซี่เนาะโอ้ยไปแล้วก็เบิ่งแต่ไปแล้วครับพี่น้องก็ เอฟ ซี พ่อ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 แม่แม่ก็ขอถ่ายรูปนำติ๊บเอ้ยสิมื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งเป็นหยังครับพี่น้องคิดว่าสิได้เท่าใดครับผมผมว่าเบิ่งแล้วมื้อคืนนี่ผมเบิ่งแล้วว่าจังไดก็ได้หลายกว่าคืนก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วเพราะว่ามันเบิ่งบรรยากาศแล้วมันต่างกันบรรยากาศแล้วเบิ่งแบบเบิ่งร้านนี้ก็ดูดีขึ้นน้อยนึงครับพี่น้องก็ดูดีขึ้นน้อยนึงแต่เพียงแต่ว่าธรรมดานะครับมันเป็นเป็นร้านต่างประเทศเนาะคนไทยไปเฮ็ดงานเออเฮ็ดในร้านอยู่ต่างประเทศมันก็ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับมันเป็นร้านอาหารร้านกินแบบนี้เนาะ
สาวญี่ปุ่นนะคะ
จังไดก็
ใส่หมวกพี่ออมแอม
จะติดตามอีหลาคือเก่านั่นล่ะนี่ล่ะภูมิใจครับพี่น้องแล้วก็หมู่บ้านก็มีอีกแล้วครับพี่น้องมีหยังอ่ะเกิดขึ้นก็คือเห็น
ต่างประเทศ
อีหลาไปซี้หยังนะครับเมื่อวานน่ะออกอีกเห็นก็บอกออกอีกแล้วครับถือกันอีกแล้วครับแปดสองนี่ครับพี่น้องก็ถือกันอีกเบิ่งดิครับพี่น้องคือเกิดอิหยังขึ้นกับอีหลาเฮาคือได้ไปซี้หม่องใดได้ไปเฮ็ดอีหยังหม่องใดเนี่ยเนี่ยเลขตัวใดเนี่ยมันออกเป็นตัวเลขเอกออกหวยอยู่เรื่อยคันบ่ออกหวยลาวออกหวยไทยจังซี่เนาะครับพี่น้องนี่ก็มาหวยลาวอีกแล้วเบิ่งดิครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแต่ละคนเนี่ยเบิ่งดิครับคนที่เล่นหวยก็ถือถือหวยกันแบบกันตามกันแบบซื้อกันแบบอื้อหือภูมิใจกับคนที่ได้เนาะคงไงคนที่ได้ก็คือสิมีโชคมีลาภคนที่แบบมีโชคมีลาภกับอีหลานี่แหละครับพี่น้องแต่ผมเชื่อว่าคนที่ได้นั่นน่ะจังไดก็ให้ละให้อีหลามาไล่อยู่แล้วล่ะครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่ล่ะคือบ่น่าเชื่อบ่น่าบ่คาดคิดเนาะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับอีหลานี่มันสิเกิดขึ้นแบบว่าบ่เคยคาดฝันบ่เคยคาดคิดว่ามันสิเกิดขึ้นแบบนี้แต่กลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยมันตั้งเรื่องทั้งตั้งแต่หวยอ่ะหวดในตั๋วเครื่องบินเนี่ยมีหนึ่งห้าเจ็ดสี่มันก็ออกมาพี่น้องแล้วก็มามามือหมู่ไอ้ที่ว่าอีหลาไปเที่ยวอีหลาไปชี้ชี้ชี้นิ้วกับไอ้พ่อโจนั่นนั่นก็ออกมาอีกพี่น้องเบิ่งสิครับพี่น้องมันเกิดหยังขึ้นกันแน่ที่มันคือมันเป็นหยังกะคัก คักอีหลีครับพี่น้องเบิ่งแต่ไปญี่ปุ่นเนี่ยแหละคืนนี้ก็คือสิไปร้านแล้ว อีหยังอ่ะ ก็เอิ้นร้านหยังเนาะมื้อมื้อนี้ร้านไอ้หยังเป่าปากติครับพี่น้องเป่าปากโตเกียวติครับพี่น้องโตเกียวว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็สิไปเล่นในร้านเป่าเอ่อ ร้านไอ้แม่นเอ้ยร้านหยังในปากโตเกียวเนี่ยแหละผมก็แม่นเป่าปากบ่ครับพี่น้องผมก็จำบ่ค่อยได้เนาะเพราะผมบ่มีสคริปต์เขียนไว้เลยผมสิเว้าแบบดิบๆแห้งๆ เอาแบบความจำอะครับพี่น้องเอาแบบความจำเลยล่ะครับพี่น้องนี่ล่ะที่ผม เว้าแต่ละมื้อที่มันบ่เก่งว่าหยังน่ะเพราะว่าผมบ่ได้เขียนสคริปต์ผมสิแบบว่าเว้าแบบเพียวๆจับไมค์ว่างโทรศัพท์ว่างปั๊บคุยเลยจังซี่นะครับพี่น้องมันก็เลยอาจสิแบบเว้าบ่ตรงแน่สาระอาจสิบ่ตรงแน่เพราะว่า หนึ่งก็บ่มีเวลาที่จะไปตั้งเขียนจังซั่นเนาะมีแต่เวลานี่ก็ นี่ก็เวลานี้แล้วผมก็อ่านแล้วก็สิไปแล่นรถเลยครับพอดีพอดีถึงเวลารับลูกค้าแล้ว จังใดก็มาคอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแท็กซี่หลงทางกับช่องแท็กซี่หลงทางช่องใหม่นำเด้อพี่น้องแท็กซี่หลงทาง Channel กับแท็กซี่หลงทางช่องใหม่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่จังใดก็สิคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเว้าเรื่องอีหลาเนี่ยล่ะบ่มีเรื่องหยังนะครับส่วนมากก็อีหลาอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยแหละลูกสาวเฮาเนี่ยแหละที่เฮาเคยคอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งตลอดนี่ครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิมีเรื่องเว้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็สวัสดีครับ